มาแล้วตัวอย่างแรกซีรีส์ใหม่เวียร์ ออม แต่ละฉากอลังการสมที่รอคอย ก่อนหน้านี้ Netflix ได้ประกาศเปิดตัว Bangkok Breaking ผลงานออริจินอลซีรีส์เรื่องที่สองของประเทศไทย ไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้ว เรื่องนี้นำแสดงโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่มาสวมบทบาท หน่วยกู้ภัย และออม สุชาร์ที่มาสวมบทบาทนักข่าวอาชญากรรม ร่วมด้วยปราบดา หยน ในฐานะโชว์รันเนอร์ ผู้อำนวยการสร้างและโขม ก้องเกียรติ ในฐานะผู้กำกับและคนเขียนบทร่วม และล่าสุด Bangkok Breaking ได้ปล่อยตัวอย่างแรกของซีรีส์ออกมาให้ได้รับชมกันแล้ว โดยจะฉายให้เต็มเรื่องในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนที่จะถึงนี้ และแค่ตัวอย่างก็น่าดูสุดๆแล้วล่ะค่ะ ทั้งฉากและเอฟเฟกต์ต่างๆ ดูยิ่งใหญ่อลังการสมการรอคอยจริงๆ